เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังเกมที่เอาชนะเจ้านกขมิ้นเหลืองอ่อนได้ 1-0 นะครับสำหรับทีมรักของเราแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเห็นจุดอ่อน แล้วก็มีจุดแข็งเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ เพราะว่ามันนัดที่ 3 แล้วของ The Professor ราฟ รังนิกของเรา นะครับมาในระบบเดิมเลยก็คือ 4-4-2 หรือว่า 4-2-2-2 นะแต่เห็นได้ชัดว่ามันยังอีกหลายอย่างที่นักเตะยังไม่เข้าใจ และยังฝืนธรรมชาติอยู่พอสมควรนะครับมีนักฟุตบอลหลายคนดูไม่ happy นะฮะในการเล่นที่แบบว่า อาจจะต้องลดความเป็นตัวเองความมันลงมาค่อนข้างเยอะนะครับคนคนนั้นก็คือเบอร์ 18 นั่นแหละครับในขณะที่คริสเตียโน โรนัลโดปรับตัวได้ดีขึ้นเฟร็ดก็เล่นดีนะครับในแม็กไกวเป็นยังไงความ เสี่ยงน้อยลงแล้วก็ปีศาจแดงได้หลวงพ่อเดย์กลับมาดาบิด DKR ครับทั้งหมดติดตามได้ในคลิป YouTube วันนี้หลังเกมที่ชนะนอริช 1-0 ครับ
สนับสนุนคลิป Exclusive โดย Amado We Live for Your Health โรงเรียนไบลิงกัว หลักสูตร International ที่ดีที่สุดในประเทศไทย สาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิต SBS
ผมขอประชาสัมพันธ์โรงเรียนลูกผมนิดนึงนะฮะที่โรงเรียนสาธิตม.รังสิตนะครับใครอยู่แถวดอนเมืองนะครับปทุมธานีรังสิตใกล้ๆกับฟิวเจอร์พาร์คอะครับ ลองแวะไปดูได้เลยนะครับนี่คือโรงเรียนทวิภาษาที่มีหลักสูตรนานาชาติจากเคมบริดจ์ประเทศอังกฤษนะครับใครที่บ้าบอลอยู่แล้วรู้จักประเทศอังกฤษนี่โอ้โหโด่งดังมากนะปกตินะค่าแรกเข้านะครับโรงเรียนใหญ่ๆแบบนี้มันจะประมาณ 50,000 100,000 บางโรงเรียนไป 300,000 ค่าแรกเข้าไม่ใช่ค่าแปรเจียนะครับแต่วันที่ 18 ธันวาคมนี้ครับโรงเรียนสาธิตม.รังสิตหรือว่า SBS เนี่ยมีงาน Open House ก็คือเปิดให้ คนผู้ปกครองข้างนอกเนี่ยเข้าไปเยี่ยมชมได้ ไม่มีเก็บค่าแรกเข้าเลยฟรีเลยให้เข้าไปเรียนได้เลยนะครับเสียแค่ค่าเทอมใครสนใจลอง search หา Google ได้สาธิตม.รังสิตครับอ่ะไปลุยกันเลยครับหลังเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคือจัดระบบมาเดิมเลยนะฮะเหมือนกันนัดที่เจอกับอาร์เซนอลก็ happy ตรงที่ได้เห็นดาโลเล่นต่อเนื่องแล้วเล่นดีทีเดียวนะครับไปเจาะกันรายบุคคลเลยครับก็คือผมมองว่าคนที่มีปัญหาเยอะที่สุดยังคงเป็นคนเดิมก็คือบรูโน่ แฟร์นันเดสนะครับ เขาไม่สามารถเล่นปักหลักตรงกลางเป็น playmaker ที่คอยสอน คอยเป็นแบบเข็มทิศให้กับทีมได้เมื่อต้องออกไปเล่นริมเส้นฝั่งซ้ายเพราะว่ามันมีหลายจังหวะ มากๆที่เขาก็ต้องไปไล่บอลทางซ้ายหรือทางขวาลงมาช่วยดาโลน้อยมากครับที่เขาจะอยู่ตรงกลางแล้วคอยเป็นเข็มทิศ บอกซ้ายบอกขวาเหนือใต้ตะวันตกตะวันออกให้กับ ทีมเหมือนตอนยุคของโอเลกุน่าโซชาเพราะฉะนั้นเนี่ยบรูโน่มีปัญหาเยอะจริงๆจ่ายบอลเสียเยอะมากนะครับแค่จ่ายง่ายๆยังเสียเลยแล้วแรงเบียดแรงปะทะในการเลี้ยงบอลอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างน้อยทีเดียวบรูโน่เป็นคนที่มีปัญหาที่สุด ในยุคของราฟ รังนิกต่อยอดมาจากโอเลกุน่าโซชาเลยครับทีนี้ฮะคริสเตียโนโรนัลโดปรับตัวได้ดีขึ้นทีเดียวนะครับจังหวะการก้าวจังหวะการวิ่งของเขาเนี่ยไม่ต้องวิ่งใส่สุดเหมือนนัดเจอกับคริสตัลพาเลซจนหมดแรงเหมือนที่หลายคนด่าผมว่านี่ไงไปกดดันให้เขาวิ่งแล้วเขาวิ่งหมดแรงแล้วมัน work ไหมวันนี้เขาปรับตัวได้ดีมากๆเลยครับดีก็ชมครับไม่ดีก็ด่าครับเป็นเรื่องธรรมดาครับใครมันจะ perfect ใช่ไหมครับเรายังด่ากันทุกๆวันเลยเพื่อให้มันดีขึ้นคือเรารักสมมติเรารักลูกเราเราก็แนะนำลูกเราเราก็ด่าลูกเรานะครับผมก็รักโรนัลโด้นะครับวันนี้เขาปรับวิธีการวิ่งได้อย่างยอดเยี่ยมมากแค่ก้าวสืบเท้าไม่ต้องซอยไปแค่กดดันแค่นั้นเองเหมือนถ้าใครอยากดูคลิปย้อนหลังนะครับลองเข้าหา Facebook ของผมป๊อปวีระพลเต็มโชว์เดอะโกศลนะครับผมมีคุยหลังก่อนเกมที่เจอนอริชกับโค้ชสะสมพบประเสริฐ1ชั่วโมงเต็มได้อะไรเยอะมากนะครับวิธีการมองของโค้ชกับแฟนบอลต่างกันนะครับโค้ชจุนเคยพูดว่าแฟนบอลนะครับจะจำได้ต่อเมื่อคนคนนั้นเป็นคนส่งให้เพื่อนยิงและคนคนนั้นยิงประตู คนแฟนบอลจำได้คนส่งคนยิงคนพลาดครับ ไอ้นี่มันพลาดเว้ยไอ้นี่มันห่วยเว้ยไอ้นี่มันยิงเว้ยไอ้นี่มันจ่ายเว้ยแต่โค้ชไม่มองแค่นั้นโค้ชมองคนทำงานหนักนั่นคือเหตุผลที่ทำไมเฟร็ดยังคงเป็นตัวจริงอยู่ในยุคของราฟ รังนิกและเล่นโคตรดีเลยฮะ นะครับและอย่ามาบอกว่าแล้วรังนิกปฏิวัติเฟร็ดนะไม่จริงครับย้อนกลับไปดูยุคโอเลกุน่าโซชา 2018-19 ครับเฟร็ดเล่นโคตรดีฮะนะครับมันมาตก ไอตอนปลายซีซั่นเพราะมันหมดแรงนั่นเอง นะ 2019-2020 ก็ยังเล่นดีอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือคนที่ทำงานหนักของทีมแม็กโทมิเน่เด่นน้อยลงไปเลยนะครับเมื่อเฟร็ดนี่คอยแบบโอ้โหล้วงบอลให้มันหมดจดไปหมดนะครับแต่คนที่ได้ Man of the Match ก็คือดาบิด เดเคอาเซฟสำคัญ5ครั้งนะครับไม่ได้หลวงพ่อเดตายไปแล้วนะทีนี้กองหลังครับมันก็ใช้ได้ทีเดียวนะครับลินเดเลิฟกับบทบาทนี้นิ่งมากนะครับนี่เขามีอาการบาดเจ็บก็เสียดายเหมือนกันที่ต้องเอาเอริกบายี่มาแม็กควายเห็นชัดเลยไหมฮะเขาไม่เสี่ยงเหมือนยุคโอเล่เพราะยุคโอเล่ job เขาเยอะเขาได้บอลปุ๊บโอเล่เป็นคนให้เขาขึ้นบอลมันก็เลยเกิดความผิดพลาดคุณไปดูแมตต์ฮุมเมล นะครับในแดคลาสิเกอร์ที่เจอกับบาเยิร์นเขาก็พลาดนะฮะทีนี้ก็แม็กควายดูเล่น safe ขึ้นดีนะครับ4คนดีเลยครับกองหลังไตเลสดาโลแม็กควายและลินเดเลิฟนะครับกองกลาง เอาคู่กลางก่อนดีฮะแม็กโทมิเน่กับเฟร็ดใช้ได้เลยครับ ปัญหาคือบรูโน่ครับนะฮะซานโชใช้ได้ครับนัดนี้เล้งจี้บอลดีแก้บอลแกะบอลใช้ได้เกมเยือนถ้าทำได้ขนาดนี้ในฟุตบอลอังกฤษถือว่าปรับตัวได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ โอเคเลย speed เกมใช่ไหมอ่ะแม้อาจจะโดนถอดก็ตามนะครับแรดฟอร์ดวันนี้ไม่ดีเลยแย่มากเลยแรดฟอร์ดตัดก่อนหน้านี้ ในยุคโอเล่เนี่ยเขามีช่วง peak นะลงมาปุ๊บยิงลงยิงเลสเตอร์ยิงได้ นะครับแต่วันนี้แรดฟอร์ดนี่คือ down มากนะครับการตัดสินใจในการร่วมเล่นกับโรนัลโดไม่มีเลยแล้วก็คิดเยอะในการลากบอล วันนี้ไม่ได้จริงๆนะครับ กรีนวูดดูดีกว่าเยอะนะครับอ่ะคริสเตียโน โรนัลโด้ชมไปแล้วนะครับการก้าวทางการสื่อเท้าดีมากๆเลยนะครับแต่แผน 4-2-2-2 เนี่ย ยังคงจะต้องหาคำตอบอีกเยอะเลยนะบางครั้งนัดนี้นัดต่อไปอาจจะต้อง drop บรูโน่ เฟร์นันเดสไหมเมื่อเขาจ่ายบอล clearing pass ไม่ได้จ่ายเสี่ยงเยอะก็เสียเยอะ ครองบอลก็ไม่ดีนัดต่อไปอาจจะต้อง drop ไหมนัดต่อไปเราไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับอาจจะต้องส่ง ปีกไมคนไหมนะครับ หรือแรชฟอร์ดไปเล่นทางซ้ายไหมไล่บอลแล้วกรีนวูดเล่นหน้าคู่กับโดไหม นะครับอ่ะก็ลองดูโชคดีจริงๆที่เราผ่านมาได้แบบเรา ไม่เสียประตูแล้วเราชนะได้ยังไงก็ไม่รู้แต้มเท่าเวสต์แฮมแล้วนะครับไม่เป็นไรฮะถือว่า3เกมครับอย่างน้อยๆเราก็มีคลีนชีทถึง2นัดนะครับก็ยังมีทิศทางที่ดีแม้ว่าระบบมันจะต้องปรับกันอีกเยอะก็ตามคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันในเช้าวันนี้ช่องป๊อปวีระพลรบกวนแชร์กันเยอะๆครับ